เต่างอยแทบแตก จินตหราปะทะลุงพลรำบวงสรวง ขึ้นคอนเสิร์ต ป้าแต๋นก็มา เต่างอยแทบแตก จินตหราปะทะลุงพล รำบวงสรวงพญาเต่างอย ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย แฟนเพลงหลายพันคนติดขอบเวที ด้านป้าแต๋นก็มาด้วยวันที่ 1 กันยายนที่ลานพญาเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนักร้องสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภ ร่วมพิธีบวงสรวงพญาเต่างอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่อำเภอเต่างอย จากนั้นเวลา 15:30 น.จินตหรา พูนลาภ เจ้าของผลงานเพลงเต่างอยอันโด่งดัง แต่งชุดสีแดงร่วมกับชาวบ้านนับพันคน ที่แต่งกายด้วยชุดชนเผ่าภูไทย ซึ่งเป็นเผ่าพื้นเมืองของสกลนคร รำบวงสรวงพญาเต่างอย ต่อมาเวลา 16:30 น.ลุงพลหรือนายชัยพลและป้าแตนวิภา ลุงและป้าของน้องชมพู่แห่งบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งล่าสุดจินตหรา พูนลาภได้ปล่อย MV ที่มีลุงพลนำแสดงและร่วมร้องเพลงด้วย ได้เดินทางมาพร้อมกับอุ๊บวิริยะ ผู้จัดการชื่อดังเมื่อเดินทางมาถึงงาน ลุงพลได้ขึ้นเวที และร่วมรำบวงสรวงกับนักร้องสาวจินตหรา พูนลาภ และสาวงามภูไทยเต่างอย สร้างสีสันและเสียงปรบมืออย่างมาก โดยบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้มาร่วมงานไม่ต่ำกว่า 4,000 คน จนทำให้การจราจรในอำเภอเต่างอยติดขัดเป็นกิโล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ